ตัวเองด้วย
ของใจ ขอน้ำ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 นั่นไงทำไม่เป็น นั่นไงบอกแล้วทำไม่เป็น
มันไม่ต้องใส่ไงมันเทไปเลย
อ่ะพูดพูด
หนูเซซูมเข้ามา
ใช่
แล้วคนที่ทำอาหารเก่ง
แม็ก ขอแม็กหน่อยขอแม็กหน่อยเร็วแม็กแม็กแม็ก มาล่าจริงๆนะคะพูดอะไรต่อวะเพราะคือจะให้กินด้วยแล้วทุกคนก็สามารถเลือกสัตว์ได้เลยนะคะ โอ๊ย
ขอน้ำเปล่านิดนึงก็ได้ค่ะ นี่อย่าบังหม้อ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวใส่ไม่ได้